สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี นั่นก็คือ วัดหนองป่าพง ตั้งอยู่ที่บ้านพงสว่าง หมู่ที่ สิบ ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
สถานที่ภายในวัดหนองป่าพงแห่งนี้ ก็ได้มีทั้งพิพิธภัณฑ์และเจดีย์ทองค่ะ ไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ
บริเวณที่สร้างเจดีย์พระโพธิญาณเถระนี้ เป็นสถานที่ใช้ประกอบงานพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระโพธิญาณเถระ เจดีย์นั้นเป็นรูปแบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมอีสานกับล้านช้าง องค์เจดีย์เป็นบัวสี่เหลี่ยมเหลืองทองตั้งอยู่บนฐานกลม มีบันไดทางขึ้นและทางเข้าสี่ทิศ ภายในเจดีย์มียอดแก้วเงินบรรจุอัฐิของพระโพธิญาณเถระไว้ ตั้งอยู่ ณ บริเวณใจกลางสถูปเจดีย์ สร้างโดยเหล่าศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระโพธิญาณเถระ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในของพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถระนะคะ ในช่วงตอนที่เรามานะคะ ก็จะมีน้องๆมาทัศนศึกษาด้วยค่ะ ก็เลยจะดูคึกคัก บรรยากาศด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ มีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันค่ะ ได้จัดแสดงผลงานพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชานะคะ ก็จะมีทั้งหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ เครื่องอัฐบริขารต่างๆ เครื่องประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นแหล่งรวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุและสิ่งของต่างๆที่มีผู้มามอบให้วัดนะคะ เช่น เครื่องมือ เครื่องใช้หรือเครื่องใช้ในวิถีชีวิตของคนอีสานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องหัตถกรรม เครื่องใช้ในงานทอผ้า เงินตราสกุลต่างๆ เครื่องใช้โลหะนะคะ แล้วก็เครื่องทองเหลืองค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
พวกเราสามคนนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนที่สนใจอยากให้มาลองสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามและน่าอัศจรรย์นี้ด้วยตัวเอง หวังว่าทุกคนในที่นี้นะคะจะชื่นชอบเหมือนกับพวกเรา สวัสดีค่ะ